นี่คือบรรยากาศคลอง23ค่ะ นะคะ นี่คือเส้นรถไฟวิ่งนะคะชานชาลา ค่ะถนนทางรถ ไฟนะคะ ตรงนี้ก็เป็นถนนหินคลุกค่ะ ไฟฟ้าประปาผ่านนะคะ ตรงนี้ก็มอบให้กับสาธารณะค่ะ ที่นี่นะคะ ใกล้แหล่งความเจริญมากมายจริงๆค่ะ นี่คือข้างด้านนี้ก็จะเป็นของชาวนานะคะ ได้ ทำนานะคะทุบดินแล้วก็ทำนา บรรยากาศวิวสวยๆค่ะ เก็บมาฝากนะคะ ที่นี่คลอง23ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบบ้านแนวสวนเกษตร บ้านโคกหนองนานะคะ ที่นี่คลอง23 ตกไร่ละประมาณ 600,000 ถึง 700,000 นะคะ ก็สามารถ เป็นเจ้าของที่ดิน แล้วก็ทำบ้านสวนได้นะคะ เดินทางมาที่นี่ประมาณ1 กิโล 1 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงค่ะ หรือประมาณ 70 หรือ 80 กิโลค่ะ ก็มาถึงที่นี่นะคะ อยู่หลังมศวเพียง 10 กิโลค่ะ แล้วก็อยู่เส้นมาจากเส้นองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวมาถึงแปลงที่ดินก็ประมาณ 12 กิโลค่ะ สนใจที่ดินสวยๆ ทักติมานะคะ สวัสดีค่ะ